มองเห็นนั่นเลยท่านที่ผู้สูงอายุ มีสักกี่คนเลยเท่าที่สังเกตดูเมื่อกี้เนี่ย
นี่นักเสริม
ดูนะครับหลายท่านครับ
นายเสริมรักการ
ดูนะครับมาเลยนะ
เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2538 งานสงกรานต์ที่วัดราชนิยมนะ นี่นะทินเนี่ย นี่นา ไม่ได้พากไม่ได้เดินเลยไม่ได้ปล่อยกล้อง งานสงกรานต์วัดราชนิยมตำบลราชนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2538 30 ปีที่แล้ว ผมถ่ายวิดีโอนะ ซื้อเครื่องถ่ายตั้งแต่ปี 32 อะ MS1 46,000 นะสมัยนั้นอะ ซื้อ2ตัวตัวเล็ก 25,000 เดี๋ยวนี้พวกนี้ก็อายุ ใกล้50หมดแล้ว <laughs> ต้อง40ขึ้น40ขึ้นทุกคนอ่ะ เพราะ10กว่าขวบเนี่ย เกิน10ขวบทุกคนแหละ มีน้องกิฟอาจจะไม่ถึง ถึงยังไม่รู้น้องกิฟ ถึง40ยังไม่รู้ เนี่ย16 เมษายน 1995 เท่ากับ2538นี่น้องจีนเนี่ย เฮ้ยน้ำพินนี่ น้ำพินนี่70แล้วมั้ง ผมยัง30 35แล้วตอนนั้นน่ะ ตอนนี้65แล้ว นี่น้องกิฟนี่ เมื่อก่อนถ่ายอย่างเดียวไม่ได้บรรยาย ที่จริงคนถ่ายวิดีโอมันต้องบรรยายประกอบไปด้วย ไม่ได้บรรยายกลัวบรรยายผิด บรรยายผิดคนดูจะด่าเอาไม่ใช่อะไร เดี๋ยวนี้ไม่กลัวเดี๋ยวนี้ ถ่ายไปบรรยายไป